ครับสวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับอันนี้เป็นตอนที่สองนะครับ กฎหมายง่ายๆสไตล์อัยการจิรประวัตินะครับ เป็นตอนที่สองนะครับว่าเด็กเป็นบุตรใครนะครับอันนี้ก่อนที่จะบรรยายนี้เราเรามาทำความความรู้จักคำว่า อยู่กินฉันสามีภรรยากับคำว่าเป็นภรรยานะครับถ้ากฎหมาย ใช้คำว่าภรรยา หมายถึงว่าภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายคือต้องจดทะเบียนสมรสนะครับ แต่ถ้าใช้กฎหมายใช้คำว่าอยู่กินกันฉันสามีภรรยาหมายถึงว่าผู้ชายผู้หญิงไม่ได้จดทะเบียนสมรสกันนะครับ ก็ไม่มีฐานะเป็นคู่สมรสกันนะครับ กรณีเกิด เด็กที่เกิดแต่หญิงนะครับ เกิดแต่หญิงที่เป็นภรรยาของของฝ่ายชายก็คือผู้ชายผู้หญิงจดทะเบียนสมรสกันนะครับมีเด็กเกิดขึ้นนะครับภายในสามร้อยสิบวัน นะครับ สามร้อยสิบวันเนี่ยกฎหมายสันนิษฐานว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของผู้เป็นสามีหรือเคยเป็นสามี ทำไมไอ้สามร้อยสิบวันนี่มันมาจากไหนครับหนึ่งร้อยแปดสิบวันถึงสามร้อยสิบวันคือระยะเวลาที่ผู้หญิงอาจตั้งครรภ์ได้ นะครับกฎหมายก็เลยสันนิษฐานว่าในเมื่อผู้ชายเนี่ยเอ่อ อยู่กินกับผู้หญิงในระยะระยะเวลาสามร้อยสิบวันหรือหนึ่งร้อยแปดสิบวันถึงสามร้อยสิบวันแล้วเนี่ยนะครับแล้วเกิดบุตรขึ้นมานะครับ กฎหมายสันนิษฐานไว้ก่อนเลยนะครับว่า เด็กเนี่ยเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมาย ของผู้เป็นสามีหรือเคยเป็นผู้เป็นสามีหมายถึงว่า เอ่อ อยู่ระหว่าง จดทะเบียนสมรสกันแล้วเด็กเกิดขึ้นภายในสามร้อยสิบวันนะครับก็ถือว่าเป็นผู้เป็นสามีหรือเคยเป็นสามีที่ว่าเคยเป็นสามีหมายถึงว่าผู้ชายอาจจะตาย นะครับหรืออาจจะมีการหย่าร้างกันเกิดขึ้นหรืออะไรนะอะไรเช่นนี้นะครับ หรือว่ามีคำพิพากษาเพิกถอนการสมรสนะครับ เมื่อมีกรณีดังกล่าวแล้วเนี่ยก็คือเป็นผู้เคยเป็นสามีแต่ว่าเด็กเกิดภายในสามร้อยสิบวัน นะครับนับแต่ชายที่เป็นสามีหรือเคยเป็นสามีกฎหมายใช้ให้ใช้คำว่าสันนิษฐานนะครับว่าเป็นบุตรโดยชอบด้วยกฎหมายของฝ่ายชาย ใช้คำว่าสันนิษฐานก็คือไม่ใช่บทบังคับเด็ดขาด แต่ถ้าผู้ชายสมมติเขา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 พิสูจน์ว่าเด็กไม่ใช่ลูกเขานะครับเพราะภายในระยะเวลาหนึ่งร้อยแปดสิบวันถึงสามร้อยสิบวันเนี่ย เขาไปทำงานอยู่ต่างประเทศเขาไม่เคยกลับมาเมืองไทยเลยแล้วผู้หญิงจะท้องได้ไง หรือผู้ชายเป็นอัมพฤกษ์เป็นอัมพาต นะครับหรือว่าเออเป็นหมัน นะครับหรือว่าเกิดอุบัติเหตุอวัยวะเพศขาดไปเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ก็ไม่สามารถที่จะมีบุตรได้เพราะฉะนั้นมาบอกว่าเด็กเนี่ยเป็นบุตรของเขาเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้ นะครับกฎหมายถึงใช้คำว่าสันนิษฐาน นะครับ ครับแล้วเรามาพบกันนะครับว่าตอนต่อไปตอนที่สามนะครับว่าเด็กเป็นบุตรใครเนี่ยจะมีเนื้อหาอะไรยังไงครับครับสวัสดีครับ